สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ปล่อยตัวประกันเรียบร้อย กลุ่มก่อการร้ายฮามาสปล่อยตัวประกันสาวชาวอิสราเอลเพิ่มอีก 4 คน แลกเปลี่ยนกับนักโทษชาวปาเลสไตน์ 200 คน วันนี้แลกเปลี่ยนกันเรียบร้อย หลังจากที่ถูกควบคุมตัวไปนานถึง 477 วัน เมื่อวันที่ 25 มกราคม 2568 มีข่าวรายงานว่า วันนี้ก็มีข่าวดีครับพี่น้องเมื่อตัวประกันที่ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวไปนะครับ ที่ถูกจับตัวไปถึง 477 วันเลยนะครับ ตามรายงานข่าวมาวันนี้ก็ถูกปล่อยตัวเป็นชุดที่ 2 นะครับ ที่ระบุว่าเป็นผู้หญิงนะครับพี่น้องทั้ง 4 คนนะครับ ระบุว่าเป็นทหารหญิงด้วยนะครับ ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวไปตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมปี 2023 มาวันนี้ก็ได้ถูกปล่อยตัวแล้วนะครับ ตัวประกันหญิงจำนวน 4 คนได้ถูกปล่อยตัวเพื่อแลกเปลี่ยนกับนักโทษชาวปาเลสไตน์จำนวนถึง 200 คนนะครับ ตามรายงานข่าวที่ข่าวนี้รายงานไว้ว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสปล่อยตัวประกันทหารหญิงอิสราเอลจำนวน 4 คนบนเวทีกาซาและส่งตัวกลับอิสราเอลเรียบร้อย โดยทหารหญิงอิสราเอล 4 คนนะครับ ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวไปนานถึง 477 วัน ได้แก่คนที่ 1 ชื่อคาริน่าอาลิฟ คนที่ 2 ชื่อแดเนียลกิลโบ คนที่ 3 ชื่อนาอามาเลวี และคนที่ 4 ชื่อลิลีเดลบาสนะครับ โดยทั้งหมดนั้นถูกจับเป็นตัวประกันมาตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมปี 2023 หรือวันที่อิสราเอลถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสออกปฏิบัติการบุกเข้ามาโจมตีครั้งใหญ่ โดยมีการสังหารทหารและพลเรือน และจับตัวประกันไปจำนวนมากนะครับ ทั้งชาวอิสราเอลและชาวต่างชาติ โดยตัวประกันทั้ง 4 คนล่าสุดนี้นะครับ ถูกปล่อยตัวโดยกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในวันเสาร์หรือวันนี้นะครับ หลังจากมีขบวนแห่ผ่านจัตุรัสในเมืองกาซาก่อนส่งมอบให้กับสภากาชาดนะครับ โดยการปล่อยตัวครั้งนี้ถือเป็นการปล่อยตัวประกันชุดที่ 2 ภายใต้ข้อตกลงปล่อยตัวประกันหยุดยิงล่าสุด ในเวลาต่อมาอิสราเอลก็ได้ปล่อยตัวนักโทษด้านความมั่นคงชาวปาเลสไตน์จำนวน 200 คนนะครับ รวมถึงนักโทษหลายสิบคนที่รับโทษจำคุกตลอดชีวิตในข้อหาฆาตกรรมและก่อการร้าย โดยมีชาวปาเลสไตน์จำนวนมากนะครับ มารวมตัวกันตั้งแต่เช้าตรู่ที่จัตุรัสกลางเมืองกาซาซึ่งเป็นสถานที่ที่ปล่อยตัวประกันชุดแรกนะครับ ที่มีนางโรมีโกเนนวัย 24 ปี นางสาวเอมิลีดามารีวัย 28 ปี และโดรอนสไตเบเซอร์วัย 31 ปี ที่ถูกปล่อยตัวประกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ซึ่งการปล่อยตัวประกันในสัปดาห์ที่แล้วนั้นเกิดความวุ่นวายอยู่พอสมควรนะครับ แต่การปล่อยตัวครั้งนี้ก็ไม่ได้เกิดความวุ่นวายซ้ำอีกนะครับ เนื่องจากการส่งมอบตัวในวันนี้นะครับ จัดการโดยครอบคลุมโดยกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างมาก โดยกลุ่มฮามาสติดอาวุธและสวมหน้ากากและมือปืนยิฮัดอิสลามปาเลสไตน์หลายสิบคน ยืนเป็นแนวป้องกันรอบเวทีที่จัดวางไว้ในจัตุรัส และสามารถมองเห็นจากโดรนที่กำลังแจกขนมให้กับฝูงชนด้วยนะครับ และหลังจากที่รถขนส่งของสภากาชาดมาถึง ตัวประกันทั้ง 4 คนก็ถูกนำตัวมายังจัตุรัสด้วยรถยนต์คนละคันนะครับ โดยหญิงสาวสวมชุดสีมะกอกที่ดูเหมือนจะเป็นเครื่องแบบของกองทัพอิสราเอล ถือถุงของขวัญจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเดินขึ้นไปบนเวทีที่ประดับประดาด้วยคำขวัญภาษาอังกฤษและภาษาอาหรับเช่น ปาเลสไตน์ชัยชนะของประชาชนผู้ถูกกดขี่ต่อต้านลัทธิไซออนิสต์ของนาซีว่าอย่างนั้นนะครับ โดยมีป้ายขนาดใหญ่ในภาษาฮิบรูมีข้อความว่าลัทธิไซออนิสต์จะไม่มีวันได้รับชัยชนะว่าอย่างนั้นนะครับ โดยผู้หญิงทั้ง 4 คนนะครับปรากฏตัวขึ้นบนเวทีโดยที่พวกเธอจับมือโบกมือให้ฝูงชนและยิ้มแย้ม ก่อนที่มือปืนสวมหน้ากากจะพาพวกเธอขึ้นรถของสภากาชาดที่รออยู่นะครับ โดยการปรากฏตัวของหญิงสาวทั้ง 4 คนในวันนี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับภาพเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปี 2023 นะครับ ที่ฐานทัพนาฮานออสในสภาพเปื้อนเลือดและความหวาดกลัวขณะที่ถูกดึงเข้าไปในฉนวนกาซาโดยสวมชุดนอนในตอนนั้นนะครับ และจากนั้นตัวประกันทั้ง 4 คนนี้นะครับ ถูกสภากาชาดเข้าควบคุมตัวและส่งให้กองกำลังพิเศษของกองทัพอิสราเอลหรือ IDF ซึ่งได้ควบคุมตัวพวกเขาข้ามชายแดนกลับบ้านไปยังศูนย์ของกองทัพอิสราเอลในเมืองแรงนะครับ ในเมืองของประเทศอิสราเอล ซึ่งพวกเขาได้กลับมาพบกับครอบครัวอีกครั้ง และเข้ารับการตรวจสุขภาพเบื้องต้น พวกเขาอยู่ในมือที่ปลอดภัยและกำลังเดินทางกลับบ้านพลเรือเอกดานิเอล ฮาการีโฆษกของกองทัพอิสราเอลกล่าวในแถลงการณ์ทางโทรทัศน์นะครับ ซึ่งนายพลดานิเอล ฮาการีนะครับ ได้โจมตีฮามาสกรณีพิธีส่งมอบตัวประกันที่จัดขึ้นนะครับ ที่ระบุว่าฮามาสเป็นกลุ่มก่อการร้ายที่โหดเหี้ยมในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาฮามาสได้พิสูจน์ความโหดร้ายของพวกเขาด้วยการจัดพิธีที่ไร้ยางอาย เขากล่าวนะครับและเสริมว่าฮามาสนำเสนอข้อมูลที่เป็นเท็จเกี่ยวกับการรักษาและการดูแลตัวประกัน ในขณะที่ความเป็นจริงแล้วฮามาสได้ควบคุมตัวพลเรือนผู้บริสุทธิ์อย่างโหดร้ายเป็นเวลานานถึง 477 วัน ภารกิจจะไม่สิ้นสุดจนกว่าพวกเขาทั้งหมดจะได้รับถึงมืออิสราเอลสำหรับตัวประกันทั้งหมด เขากล่าวเสริมนะครับสำหรับนายพลดานิเอล ฮาการีโดยกองทัพอิสราเอลกล่าวเพิ่มเติมว่าตัวประกันทั้ง 4 คนนั้นได้รับการตรวจจากแพทย์ประจำกองทัพแล้ว ก่อนที่กาชาดจะส่งมอบตัวให้กับกองทัพอิสราเอล โดยกองกำลังกาชาดภายในฉนวนกาซาระบุว่าพวกเขามีสภาพร่างกายที่ค่อนข้างดี และเจ้าหน้าที่กล่าวเพิ่มเติมว่าอาการของพวกเขาอยู่ในภาวะปกติไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆที่ต้องให้แพทย์และเจ้าหน้าที่สุขภาพจิตในพื้นที่เข้ามาดูแล พวกเขาจะได้รับการประเมินเพิ่มเติมโดยแพทย์และเจ้าหน้าที่สุขภาพจิตที่ฐานทัพใกล้ชายแดนก่อนที่จะนำตัวส่งไปโรงพยาบาล และยังมีวิดีโอที่แสดงให้เห็นครอบครัวของพวกเขาอยู่ในสถานที่ที่กองทัพอิสราเอลใกล้เมืองเลงนะครับ ต่างปรบมือและโห่ร้องและร้องไห้ด้วยความดีใจ ขณะเฝ้าดูคนที่พวกเขารักออกมาจากรถของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสโดยมีผู้คนหลายร้อยคนนะครับที่เป็นชาวอิสราเอลมารวมตัวกันที่จัตุรัสตัวประกันในเทลอาวีฟเพื่อรับชมการถ่ายทอดสดการปล่อยตัวประกันนะครับ รวมถึงนักโทษชาวปาเลสไตน์ด้วยนะครับ ขณะที่เพื่อนและครอบครัวของตัวประกันทั้ง 4 คนนะครับ รับชมจากบ้านของพวกเขา โดยกลุ่มคนที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆสวมธงอิสราเอลส่วนที่เหลือถือโปสเตอร์ที่มีรูปหน้าตัวประกันไปด้วยนะครับ ฉันตื่นเต้นและดีใจมากกิลีโรมันผู้สังเกตการณ์กล่าวนะครับในชั่วพริบตาเดียวชีวิตของพวกเขาจะพลิกกลับด้านอีกครั้งแต่ตอนนี้เป็นไปในทางบวกและในทางดีแต่เขากล่าวว่าน้องสาวของเขาได้รับการปล่อยตัวในการหยุดยิงครั้งเดียวในเดือนพฤศจิกายนแต่ญาติอีกคนถูกสังหารระหว่างถูกกักขัง โดยเพื่อนและครอบครัวของตัวประกันทั้ง4คนที่ได้รับการปล่อยตัวแสดงถึงความดีใจไปอย่างมากนะครับใช่ใช่ลีลีเป็นฮีโร่เพื่อนของอันเบกบอกกับสำนักข่าวไวเน็ตนะครับเราเห็นลีลีกลับมาเธอโบกมือและเธอดูเหมือนจะสบายดีมันบ้ามากเราเป็นห่วงเธอมากแต่เธอเป็นฮีโร่ที่มีรอยยิ้มกว้าง และครอบครัวของกิลโบอาบอกกับข่าวช่อง 12 ว่าพวกเขาดีใจมากที่ได้เห็นเธอออกจากรถของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเธอเป็นฮีโร่เราดีใจมากที่ได้เห็นเธอลุกขึ้นยืนได้อีกครั้งพวกเขากล่าวและเพื่อนคนหนึ่งของเลวี่บอกกับสำนักข่าวไวเน็ตว่าผู้หญิงทั้ง4คนน่าทึ่งและพวกเขากังวลว่าจะไม่สามารถยืนได้อีกต่อไปฉันได้มีคำพูดที่จะบรรยายความรู้สึกตอนนี้ที่ได้เห็นนาอามาฟื้นตัวอีกครั้งพร้อมกับสาวๆที่น่าทึ่งและเป็นฮีโร่อีก3คนเพื่อนที่ไม่เปิดเผยชื่อกล่าวนะครับเราไม่รู้ว่าเธอต้องเจออะไรมาบ้างที่นั่นและเราได้แต่จินตนาการถึงนรกที่รออยู่ฉันคิดเรื่องเลวร้ายที่สุดฉันฝันว่าเธอออกมาจากที่นั่นในสภาพที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นั่งหรือนอนหรือแย่กว่านั้นเพื่อนคนดังกล่าวเล่านะครับแม้ว่าจะรู้สึกยินดีแต่ความกังวลยังมีอยู่โดยเฉพาะตัวประกันคนอื่นๆที่อยู่ในรายชื่อที่จะได้รับอิสรภาพในการปล่อยตัวครั้งต่อไปนะพี่น้องก็เป็นข่าวปล่อยตัวประกันชุดที่2นะครับแอดมินขอแสดงความยินดีกับตัวประกันที่ได้ถูกปล่อยตัวออกมานะครับพี่น้องและขอให้ตัวประกันคนที่เหลือถูกปล่อยออกมาทุกคนครับรวมถึงตัวประกันชาวไทยด้วยนะครับและเราขอติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อให้พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ